ฮัลโหล
คิดอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ฮัลโหลครับอะไรอ่ะลูก ฟาโลหันหน้ามาหน่อยสิ ฟาโลแต่งตัวเข้ากับสงกรานต์เหรอ สงกรานต์ festival เหรอครับ ฮัลโหล
ใครแต่งตัวให้
ย่าเขาแต่งตัวให้เขา ดูดูดูสีสัน โอ้โอ้โอ้ตายแล้วลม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  ฮัลโหลครับ ฟาโลเขาไม่ได้ไว้ทำอย่างนั้น
เขาบอกอยากแบบไม่มา ให้เขาเขาระเบิดก่อน นี่ไง
ฮัลโหลครับอ๋ออ๋ออ๋อไปไหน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 อ๋อ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อย่าปล่อยก่อน ก็ห้าขานี้
ฮัลโหลครับ ฟาโล เฮ้ยโย นานนานนาน ฟาโล ฟาโล อย่าแกล้งน้องอ่ะ ไม่เห็นหน้าเลย ฮัลโหล